พี่ๆว่ามะละกอต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เมื่อเขาสุกแล้วเขาจะมีเมล็ดหรือเปล่านะคะ ไปผ่าลุ้นดูกันครับ ปกตินะครับผมจะเก็บมาตำส้มตำประกอบอาหารตลอดแต่ครั้งนี้นะครับจะขอกินสดดูนะครับ เพราะสายพันธุ์นี้เขาบอกว่าเด่นเรื่องรสชาตินะครับ สุกนะครับ ชึบโอ้โห มีเมล็ดนะครับ นี่เลย สีจะเป็นส้มนะครับ บางท่านก็บอกว่ามะละกอสายพันธุ์นี้นะครับ อร่อย ก็นะครับเราจะวัดหวานว่ามันจะหวานเท่าไหร่ปกติจะมีความหวานตั้งแต่แปดบริกถึงสิบสามบริกนะครับ ถ้ายิ่งหวานเยอะนะครับ ยิ่งมีความบริกสูงนะครับ มาดูไปพร้อมๆกัน ว่าจะมีความหวานเท่าไหร่ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อือหือ เนื้อนะครับ เนื้อดี เนื้อไม่เละเหมือนมะละกอปกตินะครับ เนื้อจะแน่น แล้วผมเก็บความหวานเนี่ยที่เรียกว่า ยังได้อีกนะครับ ความหวานอยู่ที่ สิบสาม บิกถึง สิบสาม บิกครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นความหวานที่เรียกว่าหวาน มะละกอสายพันธุ์นี้นะครับ ปกติก็เก็บกินสดนะครับ ก็เรียกว่าตำอร่อย แต่ผลสุกนะครับ ก็สามารถทานแล้วอร่อยด้วยนะครับ ตัวนี้ปลูกในภาชนะเล็ก ๆ นะครับ ปรุงดินด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ผสมกับดินแล้วก็ในพื้นที่ แต่ด้านล่างนะครับ ผมต้องเจาะให้มันทะลุไปถึงดินนะครับ มันถึงจะนะครับ เก็บเกี่ยวได้ยาวนาน และเมล็ดพันธุ์นะครับ สามารถนำไปเพาะต่อได้ พอไม่ได้ถูกตัดต่อพันธุกรรม สามารถปลูกแล้วก็จะได้หน้าตาเหมือน